มาพร้อมแล้วครับท่านประธาน
เป็นรปภไม่ใช่จราจร
สวัสดีครับมาหาใครครับ
ฉันมาสัมภาษณ์งาน
อ๋อ นั่งตรงนี้ครับ
ก็แค่เนี้ย
มาหาใครครับ
มาสัมภาษณ์งานค่ะ
นั่งจึงนั่งตรงนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ นี่เธอมาสมัครงานเหมือนกันเหรอ ใช่ใช่ใช่เนี่ยฉันตื่นเต้นมากเลยอ่ะนี่เธอมาสมัครเหมือนกันเหรอ อ๋อใช่ จริงๆฉันก็ไม่ได้อยากมาสมัครหรอกนะแต่ว่าเขาเชิญฉันมา ฮะ โห ถึงต้องเชิญมาเลยเหรอ ใช่พอดีฉันจบมาจากลอนดอนอะ โห เก่งจังเลยอ่ะ
วันนี้ท่านประธานจะมาสัมภาษณ์ด้วยตัวเองครับ
ฮะ ท่านประธานจะมาสัมภาษณ์ด้วยตัวเองเหรอ โหพอเห็นฉันมาท่านประธานต้องมาสัมภาษณ์เองเลยเหรอ
แต่ตอนนี้ท่านประธานเขาติดธุระซึ่งสำคัญมาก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 
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
ต้องรอหนึ่งชั่วโมงครับ
อ๋อได้ค่ะ ให้คนอย่างฉันต้องรอเหรอเนี่ยเสียเวลาจริงๆเออนี่เธอฉันเห็นข้างล่างมีร้านกาแฟด้วยนะไปนั่งรอกันไหม เออก็ได้ก็ได้ ว่าแต่เธอมาสมัครตำแหน่งอะไรอ่ะ อ๋อฉันมาสมัครตำแหน่งเลยค่ะท่านประธานน่ะ สมัครตำแหน่งเดียวกันกับฉันเลย อ้าวว่าแต่เธอนี่มาสมัครตำแหน่งอะไรเหรอ ก็เหมือนกับเธอนั่นแหละ อ้าวตำแหน่งเดียวกันเลยเหรอเนี่ย ฉันน่ะทั้งเรียนจบนอกและมีประสบการณ์มากกว่าเธอ ยังไงเขาก็ต้องเลือกฉันแน่นอน นั่นสิฉันก็ว่างั้นแหละ งั้นก็ขอโทษเธอด้วยแล้วกันนะ ขอโทษนะคะขอโทษนะคะน้ำมะนาวที่สั่งได้แล้วค่ะขอโทษนะคะที่ให้รอนานพอดีว่าร้านยุ่งมากเลย นี่เธอ ขอประทานโทษค่ะขอโทษจริงๆนะคะขอโทษจริงๆค่ะขอโทษจริงๆนะคะนี่เธอเห็นไหมว่าเอกสารฉันเปียกหมดแล้วเนี่ยแล้วถ้ามันเสียหายขึ้นมาเด็กเสิร์ฟอย่างเธอมีปัญญารับผิดชอบไหมคือว่าฉันขอโทษจริงๆค่ะเออมีอะไรเสียหายหรือเปล่าคะเดี๋ยวฉันช่วยเช็ดแฟ้มให้ค่ะ
ไม่ต้องมายุ่ง
เฮ้ยเธอใจเย็นๆไม่มีอะไรเสียหายนี่ ไม่ต้องมายุ่ง เด็กเสิร์ฟอย่างเธออะทำงานแบบเนี้ยอยากโดนไล่ออกใช่ไหม
คือฉันขอประทานโทษจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำมาเสิร์ฟให้ใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะเอาขนมมาเสิร์ฟเป็นการขอโทษค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ คือไม่มีอะไรเสียหายค่ะ ไม่ต้องก็ได้ค่ะ รีบไปเอามาสิ
เออค่ะค่ะขอโทษจริงๆนะคะค่ะ จะรีบเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
นี่เธอทำไมทำแบบนี้อ่ะ มันก็ไม่มีอะไรเสียหายนะ สงสารเขาอ่ะ เธอไม่รู้อะไร เด็กเสิร์ฟพวกเนี้ยก็ต้องจัดการแบบนี้แหละ <laughs> ทำงานแบบเนี้ยทำไปทั้งชาติก็เป็นได้แค่เด็กเสิร์ฟ
เออมาแล้วค่ะต้องขอโทษจริงๆนะคะ อันนี้เป็นขนมเป็นการขอโทษนะคะ อันนี้ให้ฟรีเลยนะคะ
โห น่ากินจังเลย ถือว่ามือนี้ฉันเลี้ยงแล้วกัน ฮะ เลี้ยงเป็นการขอโทษ เพราะว่ายังไงงานเนี้ย ฉันก็ต้องเป็นคนได้อยู่แล้ว
คนเราสมัยนี้
จีจี ตอนนี้ท่านประธานได้มาถึงแล้วครับ
ฮะท่านประธานมาถึงแล้วเหรอ เพราะเด็กเสิร์ฟทำให้ฉันเสียเวลาเลยเนี่ย นี่ยาม แล้วท่านประธานอ่ะ จะให้ใครเข้าไปสัมภาษณ์ก่อนอ่ะ
ความจริงแล้วอะ ผมไม่ใช่ยาม
อย่าบอกนะว่า
ผมคือ เป็นรปภ
โอ๊ยฉันไม่อยากทำงานบริษัทนี้ก็เพราะรปภนี่แหละ
ท่านประธานเชิญสองคนนี้เข้าไปพร้อมกันเลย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  เชิญนั่งเลยครับ มาพร้อมแล้วครับท่านประธาน
ฮะ เด็กเสิร์ฟเหรอ เด็กเสิร์ฟ นี่เธอ นี่เธอเป็นเด็กเสิร์ฟแล้วมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย เอาน้ำมาให้ใช่ไหม แล้วเธอกล้ามานั่งตรงนี้ได้ยังไงนี่มันที่ท่านประธานนะ
นี่เธอ เอลเสียมาเลยจ้า
อุ๊ยใจเย็นๆนะคะ คุณรปภหมดหน้าที่ของคุณแล้วค่ะ เชิญค่ะ
จะปุ๊บจับจะโอ้อย่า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 
ทางนี้ค่ะ ทางนี้ค่ะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
ความจริงแล้วอ่ะ ฉันไม่ใช่เด็กเสิร์ฟ
ฮะ อย่าบอกนะว่า
ฉันคือประธานบริษัทนี้
ฮะ เออท่านประธานอ่าจริงๆแล้วเรื่องเมื่อกี้มันเป็นแค่เรื่องอ่าคือจริงๆแล้วฉันไม่ใช่คนแบบนั้นแต่จริงๆแล้วอ่ะ
พอแล้วค่ะ
อ่ะพอแล้วงั้นอ่ะฉันเริ่มสัมภาษณ์เลยนะคะก็คือฉันเนี่ยนะคะจบมาจากลอนดอนได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะแล้วก็ขยันขันแข็งค่ะมีจากหลายบริษัทนะคะเรียกตัวฉันไปมากเลยแต่ว่าฉันอยากมาทำงานบริษัทนี้ค่ะฉันเป็นคนนิสัยดีขยันขันแข็งรักเด็กด้วยค่ะ
พอค่ะสรุปว่ารับค่ะ
สัมภาษณ์ไม่ถึงนาทีก็รับเลยเหรอคะ
อ๋อไม่ใช่คุณค่ะ
อ่ะแล้ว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 ใครคะ
ฉันรับคุณเข้าทำงานค่ะ
ฮะ รับฉันเหรอคะ ขอบคุณค่ะ อะไรอ่ะนี่มันเรื่องอะไรเนี่ยคุณท่านประธานยังไม่ได้สัมภาษณ์คนนี้เลยนะคะแล้วรับได้ยังไงอ่ะ
ก็พวกคุณทั้งสองคนเนี่ยค่ะได้ผ่านบททดสอบของฉันมาเรียบร้อยแล้วค่ะที่คาเฟ่
นี่มันอะไรเนี่ยนี่มันเรื่องอะไรเนี่ย
บริษัทเรานี่นะคะไม่ต้องการคนเก่งค่ะแต่เราต้องการคนดี
ฮะ
ถึงคุณจะเก่งมากแค่ไหนจบนอกมาแต่ถ้าคุณดูถูกคนอื่นแบบนี้บริษัทเราก็ไม่ต้องการคนแบบคุณหรอกค่ะ
ไม่ เย้นี่หนูไม่ได้ผ่านไปใช่ไหมคะหนูได้งานแล้วเย้ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ